ครับตอนนี้คณะของรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับ
ครับแล้วก็เรียนเชิญพวกเราเนาะพวกเราทุกท่านเลยครับได้รดน้ำขอพรผู้ใหญ่นะครับวันนี้ถือว่า
เดินติดตามด้วย คณะผู้บริหารโรงเรียนนะครับ ทยอยกันมารดน้ำดำหัวในโอกาสวันสงกรานต์ปีใหม่ของไทยนะ
เป็นวันดีของพวกเรานะครับได้มา สืบสานประเพณีวันสงกรานต์ปีใหม่ไทยด้วยกันครับ
ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาฉะเชิงเทราเขต 2ครับตรงนี้ท่านรองพงศรนะ ท่านรองสิทธิชัยครับ ท่านรองจักรพงษ์แซ่ครัว ท่านผอ.สุนทรนะ ท่านผอ.อนุวัฒน์ ท่านผอ.ยงยุทธปีชากุล นี่ก็หัวหน้าฝ่ายงบประมาณนะ ท่านผอ.สุพร ท่านผอ.สุวรรณนะ ท่านรองพรชัยดาวนา ท่านผอ.บุญยิ่งอยู่สุขนะ ท่านผอ.สุภานันท์เสน่หา ท่านผอ.มนตรีรัตน์ประเสริฐ ท่านผอ.ธีรพงศ์ ท่านผอ.สมศักดิ์ ท่านผอ.ทวีสิน ท่านผอ.กฤษ
ครับเราก็นั่งเดี๋ยวจะมีท่านผู้ใหญ่ให้พรกับพวกเราเนาะเมื่อรดน้ำขอพรเสร็จแล้วก็
ท่านผอ.บงกฎ
พวกเรามานั่งอีกนิดนึงนะครับนั่งที่เดิมเนาะ เราจะมีการให้พรจากผู้ใหญ่ที่เราให้เกียรติกับพวกเรา
ท่านผอ.ระวี
ด้วยนะครับ
ท่านสงกรานต์นิติกร ท่านผอ.อ่างเสือดำฮะ ท่านผอ.โสพลเทวรุต ท่านผอ.จากห้วยตะปอก
ครับเมื่อรดน้ำขอพรเสร็จก็เชิญนั่งก่อนนะท่านเนาะเชิญนั่งก่อนนะครับก่อนที่จะ
ผอ. สุภาพ
ไปร่วมรับประทานอาหารด้วยกันวันนี้เรามีก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงนะครับมีก๋วยเตี๋ยวแล้วก็
วัดเกาะแก้วสุวรรณาราม ท่านผอ. เจอศรี
มีหวานเย็นด้วยหวานเย็นเลี้ยงนะครับ
ผอ.ดวงใจชัยสิทธิ์
รดน้ำเสร็จแล้วก็จะมีพรจากท่านนายอำเภอท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตจะให้พรกับพวกเราด้วยนะครับ
ท่านผอ.เกตฮะ ท่านผอ.กมลวุ้นหนู
ครับก็รดน้ำอวยพรเสร็จก็เชิญท่านนั่งก่อนนะท่านเนาะ
ท่านผอ. ทองสุขเตียรักษา
ทุกท่านเลยนะครับก็เชิญนั่งนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะรับพรจาก
ท่านผอ.
ท่านนายอำเภอกันแล้วก็ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราได้เชิญมานะครับแล้วก็ไปร่วมรับประทานอาหารกันในงานเราเลี้ยงเที่ยงเนาะวันนี้เรามีทั้งก๋วยเตี๋ยวแล้วก็
ปัญหา ท่านผอ. วิไล
ของหวานนะครับ
ท่านผอ.ปราโมท
ครับเดี๋ยวเราจะรับพรจากท่านนายอำเภอกันเนาะเรานั่งก่อนเนาะครับก็
ผอ.สุภาพ
พวกเรารดน้ำอวยพรเสร็จแล้วก็ นั่งกันนิดนึง
ผอ.กัลยานะฮะ ผอ.วิโรจน์ ท่านผอ.โชคฮะ คุณครูมารีนะ ท่านผอ.ฝ่าย นิติกรนะผอ.
ครับวันนี้เรามีอาหารเลี้ยงนะครับแต่ตอนเที่ยงเนาะเดี๋ยวเรารับพรกันก่อนรับพรจาก
วรากรสยาม วิยาจันทร์
ทางท่านนายอำเภอท่านพอเสร็จแล้วค่อยไปรับประทานอาหารร่วมกันนะครับวันนี้เรามีก๋วยเตี๋ยวกับ
ท่านผอ. บุญชายมาริซอน
ของหวานเลี้ยงนะครับ
สน.ปุ๋ยสน.ปุ๋ยผอ.สุดใจสีทองครับผอ.ดวงรัตน์ผอ.สายันนะ ท่านผอ.วันชิงนะผอ.วันชิง ท่านผอ.สาครนะ ท่านสุนทรนะ แล้วก็จะตามมาด้วยทีมของสำนักงานเขตพื้นที่นะใส่เสื้อสีลายโซนเดียวกันหมดครับ ครับโอกาสดีนะในการจัดงานรดน้ำดำหัว ซึ่งก็มีบุคคลสำคัญมาร่วมงานได้แก่ท่านนายอำเภอพนมสารคามนะประธาน เขตพื้นที่ การศึกษาประธานอคกส ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะ ท่านผอ.มนตรีประการสัง
สวัสดีครับหัวหน้าครับก็ขอให้ท่านหัวหน้ามีความสุขและอยู่กับพวกเรานานๆครับ และก็ดูแลผมด้วยครับ
ท่านผอ.จากโรงเรียนบ้านตะกอย ครับผอ.ฝ่ายแผนนะครับ
สวัสดีครับเจ้านายครับแข็งแรงนะครับเจ้านายครับ ครับครับผมครับ
ท่านผอ.ซันโยนะ